นิมนต์ครับเนนครับ ท่านเจ้าคณะยังอำเภอด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ นี่ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ภายในหอประชุมของโรงเรียน โคกสำโรงวิทยานะนี่ท่าน พระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอนะฮะมาใส่บาตรให้กับหลวงตาบุญชื่นด้วยนะฮะ หลวงตาท่านนิมนต์ให้ท่านเจ้าคณะอำเภอออกหน้านะฮะเนี่ย เรื่องใหญ่แล้วเนี่ยโรงเรียนมีเตรียมไหม ลืมบอก ถาดหรือหม้อก็ได้เทข้าว
เอารถอะไร ไม่จองเหรอ
อ่านภาพบรรยากาศสดๆยามเช้านะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวยืนเลยนะครับยืนเลยยืนเลยครับยืนเลยครับยืนใส่นะครับยืนใส่นะฮะ เอายืนใส่ครับผมรอบสี่ยืนใส่ครับ
ยืนค่ะยืนเลยค่ะยืนเลย
ยืนใส่ครับรอบห้า โอ้โหพูดห้ารอบน้ำตาจะไหล อ่ะดูกันออกอากาศสดๆก็อย่าว่ากันนะฮะผมก็ทรงนี้อยู่แล้ว บอกกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ทั่วไทยนิวฮะ อันนี้ของทั่วไทยนิวเหมือนกัน
โอ้สองอันนึกว่าของกล้องจะช่วยถือ
ของอันเลย นี่ไงถือผมก็ได้ จะเลือกเอาเลยอ้าวจัดเลยลูกพี่อ้าว ขอบคุณมากครับผมแหมนี่
ตะกร้า ตะกร้า เอาใส่ถุงไว้ก่อนเนาะแล้วเทใส่ตะกร้านะระวังตะกร้าด้านหลังนะครับ ตัวตะกร้านะเดินหงายมืดหงายมืดนะครับ
สงสัยจะต้องถืออะไรมือหนึ่งแล้วก็ยกตะกร้ามือหนึ่งนะฮะวันนี้
เดี๋ยวไม่ต้องลุกมา นี่เดี๋ยวจะชนกัน
จันมาคนละหูไม่เป็นไร วันนี้นี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยยังไม่ตื่นกันนะยังไม่มา ครับเอารถเข็นออกก่อนรถเข็นหลบก่อน หลบไว้ริมนึงก่อน เนี่ยพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าคณะอำเภอ โคกสำโรงนะฮะแล้วก็หลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราว ความศรัทธาอย่างต่อเนื่อง โอ้โห
ผ่านไปแค่เสาไฟฟ้าแต่ตอนนี้เลยไปไกล
โอ้โห เมื่อกี้นะฮะพี่วิทย์บอกโอ้โหคนล้อมกันเต็มเลย
เนี่ยไม่เสาไฟฟ้าเนี่ยเลยไปไกลนี่
เก่ง ตะกร้าใครมีตะกร้ามาด้วย ตะกร้ามาไงเนี่ย สามเณร ถือบาตรดีๆนะครับสามเณรระวังชนคนครับชนคนเหลือถอยหลังด้วย เอาหอมช่วยเลยไป นี่ไงช่วยยังไงบอกแล้วแม่น้องเกดบอกน้องเขาหน่อยช่วยไงไปเนี่ยดิวกับแม่น้องเกดเลย เอาเดี๋ยวถวายทั้งโถเลยครับแล้วก็เดี๋ยวรอเอากลับดีกว่าให้ท่านพิจารณาดีกว่ายกเข้าข้างในเลยครับ เสร็จแล้วเข้าไปข้างในเลยนะครับนั่งรอรับพรเลยนะฮะ โอ้บรรยากาศจากเช้านี้วุ่นๆนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยไม่มาเนาะ นี่ลูกศิษย์ลูกหานอนอยู่ในเต็นท์นี่ไปปลุกกันมาหมดผู้หญิงนะฮะ น้ำท่าไม่ต้องอาบจับใส่ชุดขาวมาช่วยงานก่อน
กินแล้วกินแล้ว
ชีวิตพูดได้เลยนะเต็มที่เลย พูดได้เลยพูดอะไรก็ได้
อันนี้ยูทูบ
YouTube ทั่วไทยนิวเลยฮะ เพจทั่วไทยนิว อันนี้ของ YouTube ทั่วไทยนิว
รู้ว่าไหนยูทูบไหนเฟซบุ๊ก
ครับผม
ไม่งั้นผมไม่รู้
อันนี้ของ YouTube เลย มาพี่บอยมาช่วยกัน
รู้ว่าจะ
ออกนอกนิดนึงออกนอกนิดนึงโอ้โหนี่แล้วคนเยอะมากนะนี่ต่อแถวกัน วนกันในถนนของโรงเรียนนะฮะอาจจะมืดเป็นสักนิดนึงผมไม่ได้ใช้ ไฟฉายส่องนะฮะ ให้เห็นบรรยากาศกันมืดๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเราคงยังนำเสนอเรื่องราวของตาลบุญชื่นอย่างต่อเนื่อง วันนี้อยู่กันภายในถนนของโรงเรียนโคกสำโรงวิทยานะฮะอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ต้องบอกว่าวันนี้อากาศเย็นด้วย 22 องศานะฮะ นึกว่าตื่นมาอยู่แม่สายซะอีกนะฮะ 31 ธันวาคม 2564 ฮะวันนี้วันส่งท้ายปีเก่านะฮะ
อย่าลืมนะครับปัจจัยนะครับ
เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ หลายคนหลายท่านก็มาทำบุญใส่บาตรนะฮะกับพระภิกษุสงฆ์
ปัจจัยไม่ใส่นะครับ
นะครับแล้วก็
ดูปัจจัยห้ามใส่เด็ดขาดนะครับ
ในที่นี้นี่นะฮะหลายคนก็มาใส่บาตรให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะพระธุดงค์ นี่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วก็ตื้นตันใจ 5:56 น.นะครับ มืดๆไปหน่อยเนาะ
เร็ว
เอาดอกไม้ด้วย นี่ได้มองไม่เห็น
ของใหญ่ๆนะครับยกแตะบาตรท่านเบาๆนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ในบาตรนะฮะถ้าของถุงใหญ่ๆนะครับของหนักๆนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ช่วยกันฮะเก็บสิ่งของต่างๆฮะเดี๋ยวนำไปไว้ข้างในหอประชุม ครับ
ตามน้ำซิ่งอย่างเนี้ย ตัวไทยในที่
ลงจากรองเท้าแล้วครับลงจากรองเท้าแล้วครับ อย่าเหยียบเท้ารองเท้า
เนี่ยนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อฮะท่านเจ้าน้ำอำเภอโคกสำโรง นะครับแล้วก็ หลวงตาบุญชื่น โอ้โหนี่ฮะ ยืนเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรยก นะครับแล้วก็ ใส่บาตรนะครับที่เป็นของเล็กๆของชิ้นใหญ่ๆหรือถุงใหญ่ๆเนี่ยเราจะไม่ใส่ไปในบาตรนะครับ เราจะแตะไว้ที่ขอบบาตรนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์รับไปนะครับ เอาพี่สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยผมส่งไฟให้
พี่วุฒิเป็นข้าราชการครูที่เกษียณแล้วมาอาสาช่วยงานในวันนี้
โอ้โหสุดยอด
อยากทราบว่าพี่วุฒิเนี่ยมาจากไหน
เอารองเท้าด้วยนะคะ
มาจากลพบุรีครับ อยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ
ครับ และพี่วุฒิรู้จัก
ภูมิใจ
บุญชื่นได้ยังไงครับ
ที่ได้ติดตาม ทางเพจของ หลวงตาครับ ติดตามมาได้ ชั่วระยะหนึ่งนะครับ
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้จิตอาสาที่ได้ทำก็คือนำอาหารจากที่ประชาชนได้มาใส่บาตรนี้เอาไปจุดศูนย์รวม ไว้ที่ สถานที่หอประชุม
ครับขอบคุณพี่วุฒิมากนะครับขอบคุณในความเป็นจิตอาสาครับ
ครับ สาธุสาธุ
ข้าราชการเกษียณนะครับคุณครูนะครับคุณครูเก่าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอนุโมทนา
ขอบคุณครับ
พวงมาลัยใส่เก่งเดี๋ยวเราตาม
สาธุครับ พวงมาลัยมานี่มา
อันนี้เขา
ครั้งแรกเราเปลี่ยนพื้นที่ไว้แค่เสาไฟฟ้าตรงนั้น
คนเยอะมากฮะพี่วิทย์ครับ
คนเยอะมากครับ
วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะฮะ31 ธันวา 2564 เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ เข้าสู่วันใหม่ในพ.ศ. 2565 แล้วนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะภายในถนนของโรงเรียนโคกสำโรงวิทยาอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี แต่ก็วันนี้ยังไม่ทราบว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะเดินธุดงค์ถึงไหนนะฮะ
ใส่บาตรเสร็จเลยแล้วบน
หอประชุม
หอประชุมนะครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วบน
โอ้โหเหลือคนเยอะมากนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ทางนี้ขึ้นมาเขาต่อที่ เราครับ
บ่าวถิ่นไม่ยอมไลฟ์ไปไหนมาฮะเนี่ย ตื่นสายกัน
เทตะกร้านี้
มานี่ฮะมา
เทตะกร้านี้เลยค่ะ เอา เราเรียนนะมีตะกร้า
นี่ฮะสามเณรพราหมณ์นะฮะอ๋อ
ลากไปค่ะแล้วก็จะลากรถกลับมาใหม่ด้วยนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเข้าไปนั่งรอพรในข้างในโรงหอประชุมนะคะ
เปลี่ยนมาเรื่อย
ค่ะค่ะ
ๆระวังแต่ล้อเหยียบ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนะ
นี่เป็นโค้งหักศอกด้วยนะฮะนี่
ใส่บาตรเสร็จแล้วไปนั่งรอพรข้างในนะคะ
เข้าไปเริ่มต้นใหม่นะฮะที่หน้าหอประชุมเลยนะครับ
หลังไปข้างในเลยครับ นี้ก็ได้ครับเดินตรงนี้
นี่ฮะจิตอาสานะครับแม่สวมหน้า นะฮะจิตอาสานะฮะจากโคกสำโรงนะฮะนี่คุณดีเจข้าวหอมนะฮะจากโรงพยาบาลโคกสำโรง นี่แหมมาช่วยนะฮะเป็นจิตอาสา นี่ฮะสามเณรพราหมณ์นะฮะ ก็เดินตามหลังเป็นองค์สุดท้ายนะฮะวันนี้ก็มีพระภิกษุสามเณรเนี่ยรวมทั้งสิ้น4รูป นำโดยท่านเจ้าคุณเจ้าคณะอำเภอนะฮะโคกสำโรงหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์นะครับ วันนี้นี่เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะครับ31 ธันวาคมนะฮะ และอีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะก็จะเข้าสู่วันใหม่ปีพ.ศ. 2565 แล้ว หลายคนก็มาใส่บาตรนะฮะทำบุญใส่บาตรอ้าวฮะใจเย็นๆนะครับมานี่นมร่วงไปแล้วฮะ ตอนแรกนึกว่ากบที่ไหนได้นม <laughs> กระโดดได้นะฮะ สามเณรชอบเลยนะฮะนี่แหมสามเณรชอบฉันนมด้วย แต่ไม่ต้องเอามาใส่กันเยอะนะโอ้โหเดี๋ยวจะยกมาเป็นตันมาถวายเณรไม่ได้นะเยอะเกินขนไม่ไหว
น้ำที่ไม่เอาไปก็ใส่รถได้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ยังคงติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับแล้ววันนี้ทั่วไทยนิวเราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะฮะ คนดูน้อยไปนิดนึงนะฮะสงสัยจะตื่นสายไปหน่อยวันนี้
ใครอยากรับพรเชิญนะครับที่หอประชุมต่อเลยครับ
นั่งเว้นระยะห่างกันด้วยนะ
ครับ ใครใส่บาตรอยากรับพรเชิญที่ครับ
บาทนี้เลย
แตะเบาๆฮะ
น้ำด้วยจ้ะ
เข้าไปรับพรหรือเปล่าจ๊ะ
ไปจ้า
ไปแล้วน่าจะยกน้ำไปด้วยจะได้ไม่ต้องใส่รถเข็น
มา
ช่วยเขายกไปเลยนั่นแหละไปเลยเข้าไปข้างในไปกองไว้เลย ไปกองไว้ในศาลาเลยช่วยกันหน่อยช่วยกัน ช่วยกันเลยจ้า ใส่หรือยังใส่หรือยังเอานิมนต์เนนครับนิมนต์เนนนิมนต์หนะครับนิมนต์สาธุใส่ทันพอดี
เดินไปได้เลยนะคะพี่นั่งรอ
ของชิ้นใหญ่ๆช่วยยกไว้ในศาลาเลยครับไม่ใช่หอประชุมเราก็ติดอยู่วัดนะมา